คุณจะทำอย่างไร ถ้าจู่ๆ ในเช้าวันอาทิตย์ที่แสนสงบ มียานรบขนาดมหึมาของกองทัพสหรัฐ ลอยต่ำลงมาเรื่อยๆ จนกระแทกกับหลังคาบ้านเรือน แล้วลงมาจอดสงบนิ่งอยู่กลางถนนหน้าบ้านคุณ เครื่องยนต์ดับสนิท สภาพเครื่องสมบูรณ์100%แต่เมื่อเจ้าหน้าที่กู้ภัย งัดประตูห้องนักบินเข้าไป สิ่งที่พวกเขาพบกลับมีเพียงความว่างเปล่า กาแฟยังอุ่น แซนด์วิชยังวางอยู่ ร่มชูชีพ และอาวุธประจำกายอยู่ครบทุกชิ้น แต่นักบินทั้งสองนายที่ขับมันมา หายตัวกลางอากาศ ราวกับระเหยกลายเป็นไอ ไม่มีรอยเลือด ไม่มีการต่อสู้ ไม่มีศพ พวกเขาหายไปไหน นี่คือหนึ่งในคดีปริศนาทางการทหารที่โด่งดังที่สุดในสงครามโลกครั้งที่ 2 ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Files แฟ้มลับ วันนี้เราจะไปแกะรอยปริศนา เรือเหาะผีสิง L8 ครับ ย้อนกลับไปในเช้าวันที่ 16 สิงหาคม ปี 1942 สหรัฐอเมริกากำลังอยู่ในช่วงตึงเครียดของสงครามโลกครั้งที่ 2 หลังเหตุการณ์เพิร์ลฮาร์เบอร์ ฝั่งตะวันตกของอเมริกา หวาดระแวงว่าเรือดำน้ำของจักรวรรดิญี่ปุ่น อาจลอบเข้ามาโจมตีชายฝั่งแคลิฟอร์เนียได้ทุกเมื่อ กองทัพเรือสหรัฐจึงส่งหน่วยลาดตระเวนทางอากาศขึ้นบินทุกวัน โดยใช้เรือเหาะรุ่น L8 ทำหน้าที่เป็นดวงตาจากท้องฟ้า เพราะมันบินช้าและลอยตัวนิ่ง ๆ ได้นาน เหมาะกับการส่องหาเงาเรือดำน้ำใต้น้ำที่สุด ภารกิจในวันนั้นนำทีมโดยสองนายทหารฝีมือดี เรือโทเออร์เนสต์โคดีนักบินมากประสบการณ์ เรือตรีชาลส์แอดัมส์ผู้ช่วยนักบินที่มีชั่วโมงบินสูงไม่แพ้กัน 6 โมงเช้า เรือเหาะ L8 ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า ทุกอย่างดูปกติ สภาพอากาศแจ่มใส วิทยุสื่อสารใช้ได้ดี จนกระทั่งเวลา 7นาฬิกา42 นาที เรือโทโคดี้วิทยุกลับมาที่ฐานทัพว่า พบร่องรอยคราบน้ำมันลอยอยู่เหนือเกาะฟาราลอน จะขอเข้าไปตรวจสอบ และนั่นคือข้อความสุดท้ายที่โลกได้รับรู้จากพวกเขา พยานที่อยู่บนเรือประมงแถวนั้น เล่าตรงกันว่า เห็นเรือเหาะ L8 บินวนรอบๆ คราบน้ำมันนั้น และลดระดับลงมาต่ำมาก ต่ำจนเกือบจะแตะผิวน้ำ พวกเขาเห็นมีการโยนพลุแฟลร์เพื่อทำสัญลักษณ์ตำแหน่ง ทุกอย่างดูเหมือนพวกเขากำลังปฏิบัติหน้าที่ตามยุทธวิธีอย่างเคร่งครัด แต่หลังจากนั้นความเงียบก็เข้าปกคลุม เรือเหาะ L8 ขาดการติดต่อ วิทยุจากฐานเรียกไปไม่มีคนตอบ เวลาผ่านไปหลายชั่วโมง จู่ๆ L8 ก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง แต่มันไม่ได้บินกลับฐาน มันลอยสเปะสปะมุ่งหน้าเข้าหาชายฝั่ง พยานที่สนามกอล์ฟโอลิมปิกคลับเล่าว่า เรือเหาะบินเซไปเซมา เครื่องยนต์ดับไปข้างหนึ่ง หางเรือห้อยตก มันลอยกระแทกกับเนินเขา จนทำให้ระเบิดน้ำลึก ซึ่งเป็นระเบิดทำลายเรือดำน้ำร่วงหลุดตกลงมาที่สนามกอล์ฟ โชคดีที่สลักนิรภัยยังทำงาน ระเบิดจึงไม่ตูมตามขึ้นมา ไม่งั้นคงเป็นโศกนาฏกรรมใหญ่ พอมันตัวเบาขึ้น เรือเหาะผีสิงลำนี้ก็ลอยข้ามภูเขาเข้าไปในเขตเมืองดาลี่ซิตี้ท่ามกลางสายตาแตกตื่นของชาวบ้าน สุดท้ายมันตกลงบนถนนเบลวิลแอเวนิวเกี่ยวสายไฟจนเกิดประกายไฟวูบวาบ ก่อนจะหยุดนิ่ง ชาวบ้านและเจ้าหน้าที่รีบวิ่งเข้าไปช่วยทันที เพราะกลัวนักบินจะบาดเจ็บ แต่เมื่อพวกเขาไปถึงห้องนักบิน ทุกคนต้องยืนตัวแข็งทื่อ ห้องนักบินว่างเปล่าครับ เรามาดูหลักฐานที่เกิดเหตุกันครับว่า มันแปลกประหลาดจนน่าขนลุกขนาดไหน 1. ประตูห้องนักบิน ถูกสลักล็อกเปิดค้างไว้ ซึ่งปกติขณะบิน นักบินต้องปิดประตู นี่แสดงว่ามีใครบางคนตั้งใจเปิดมันแล้วล็อกไว้ 2. ร่มชูชีพทั้งสองอันยังแขวนอยู่ที่เดิม กฎเหล็กคือ นักบินต้องใส่ร่มชูชีพถ้าจะสละเครื่อง 3. แพยางกู้ชีพยังอยู่ครบ 4. วิทยุสื่อสารใช้งานได้ปกติ แบตเตอรี่เต็ม แล้วทำไมไม่ขอความช่วยเหลือ 5. เอกสารลับ รหัสโค้ดทางการทหารที่ห้ามตกถึงมือข้าศึก ยังวางอยู่บนโต๊ะครบทุกอย่าง และที่หลอนที่สุดคือหมวกของนักบินยังวางอยู่บนแผงควบคุม คำถามคือ ถ้าเครื่องยนต์เสียทำไมไม่ใช้วิทยุ ถ้าจะหนีตายทำไมไม่ใส่ร่มชูชีพ สิ่งเดียวที่หายไปคือเชือกชูชีพที่พวกเขาสวมติดตัว พวกเขาหายไปกลางอากาศได้อย่างไร มีการตั้งทฤษฎีมากมายเพื่ออธิบายคดีนี้ครับ ทฤษฎีแรก ถูกเรือดำน้ำญี่ปุ่นจับตัวหรือ เป็นไปได้ยากครับ เพราะพยานแถวนั้นไม่เห็นการยิงต่อสู้ และเรือเหาะไม่มีรอยกระสุนเลยแม้แต่นัดเดียว ทฤษฎีที่ 2 ที่เป็นไปได้ที่สุด อุบัติเหตุขณะซ่อมแซม ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่า ระหว่างที่บินต่ำดูคราบน้ำมัน ประตูอาจขัดข้อง หรือมีปัญหาที่เครื่องยนต์ด้านนอก คนหนึ่งอาจปีนออกไปซ่อมแล้วเกิดหลุน อีกคนพยายามคว้าตัวไว้ แต่โชคร้าย ทั้งสองพลัดตกลงไปในทะเลพร้อมกัน โดยไม่มีโอกาสได้ใส่ร่มชูชีพ ท้ายที่สุด กองทัพเรือสหรัฐสรุปคดีนี้ว่าเป็นอุบัติเหตุที่ไม่ทราบสาเหตุ ศพของร้อยตรีโคดี้และเรือตรีอดัมส์ไม่เคยถูกค้นพบมาจนถึงทุกวันนี้ พวกเขาหายสาบสูญไปในมหาสมุทรแปซิฟิกตลอดกาล ส่วนเรือเหาะ L-8 ลำนั้น เชื่อไหมครับว่า หลังจากซ่อมแซมเสร็จ มันถูกนำกลับมาใช้งานต่อจนจบสงคราม และหลังจากนั้นมันถูกขายให้บริษัทเอกชน กลายเป็นเรือเหาะขายทอดสดกีฬา Goodyear Blimp โดยที่คนนั่งรุ่นหลังๆ อาจไม่รู้เลยว่า ยานพาหนะที่ตนนั่งอยู่นั้น เคยเป็นเรือเหาะกินคนมาก่อน คุณล่ะครับคิดว่าเกิดอะไรขึ้นกับนักบินทั้งสองคน ลองคอมเมนต์วิเคราะห์กันมาได้ที่ด้านล่างนะครับ ถ้าชอบเรื่องราวปริศนาจากแฟ้มลับแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ช่อง The Files แฟ้มลับไว้ แล้วพบกันใหม่ในคดีหน้า สวัสดีครับ